มาดูเที่ยวที่สองครับอาจารย์ครับ
มาดูเที่ยวที่สองท่านผู้ชมเป็นหน้าที่ของ ร่องน้ำสีแดง เรือดีจากวัดศรีบึงบูรครับอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ เป็นหน้าที่ของอิแหลวลอดฟ้าพญาเหยี่ยวผู้ทรนง จากทีมงานท่านกำนันเสริมโดยครับวันนี้ เจอเรือดีอย่างเทพศักดิ์สิทธิ์ครับ ถือว่าไม่ธรรมดาท่านผู้ชมเรือเที่ยวนี้ฝีพายจัดเรือก็ถือว่าสุดยอดเอาละครับนิ่งแล้ว จุดปล่อยบอกว่าล้ำหน้ามานิดนึงสั่งให้ถอย นี่แหละครับระยะใกล้ๆดันกันมาทางออกครับมันดี ถ้าไกลนักก็ไม่ค่อยไหวครับบางครั้งกว่าจะถึงก็เหนื่อย หมดซะก่อน เอาออก มาแล้วจ้า
เอาแล้วครับเที่ยวที่สองมาร้องตามเที่ยวที่ว่าใครจะไปใครอยู่ต่อมาที่ออกมาก็มีการพูดพร่ำทำเพลงและเลงผ่านสายตะบงโยกย้ายกันมาไม่ใช่ละวันไก่ทองในสนามบ่อพันขันไม่มีคำว่าออมชอมสู้กันถึงนี่กาอย่างแน่นอนเอาละเว้ยเอาละมาดูเที่ยวที่เทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์พี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ติดช้างใหญ่เจอใครไม่เจอดำไม่เจอกันมีแหลวลอดฟ้าเป็นสัญญาปีกเหล็กจากวัดศรีบุญใส่กันมาสายน้ำแตกกระสานสารเสร็จกระรกกันได้ไปสองฟากฝั่งลำน้ำบ่อพันขันเลยทีเดียวเอาละเว้ยตอนนี้ใส่กันมาเถอะว่าไม่มีใครยอมใครคู่ขี้สูสีบี้กันมาแล้ว
เอาละเว้ยเอาละวะตอนนี้ท่านผู้ชมมองดูให้ดีๆมองตาให้ดีๆว่าตอนนี้เรือทั้งสองลำนั้นกำลังเบียดกำลังจี้กำลังไล่บี้กันติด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 กำลังบี้กำลังเบียดกันมาครับเหลืออีกประมาณอีกสามร้อยเมตรว่าใครจะเป็นใครครับท่านผู้ชม
ก็เรียกว่าใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงใส่กันขวัญกระเจิดกระเจิงทีเดียวไม่มีใครรอใครเอาไม่ต้องลีลาไม่ต้องช้าแล้วพยายามขยับปี้ขึ้นมาพยายามขยับปี้ขึ้นมาอิแหลวลอดฟ้าเบียดจี้อิแหลวลอดฟ้าเบียดจี้เบียดจี้เจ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 พยายามจี้ขึ้นมาไม่ธรรมดาแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์ขยับนี่เทพศักดิ์สิทธิ์ขยับนี่อิแหลวเบียดจี้อิแหลวเบียดจี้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 สุดท้ายก็
รั่วเข้าเส้นชั
รวด เข้าเส้น ชัย
ย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่สามระหว่างเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำสีน้ำเงินครับพบกับอิแหลวลอดฟ้าร่องน้ำสีแดงผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับยกธงสี
สี
น้ำเงินนะครับเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะนะครับ
น้ำเงิน